ครับ สวัสดีครับ ผม Tarn-iT นะครับ วันนี้ผมจะมา cast Game World of Warships นะครับ อ่า เป็น Game เรือ อ่าฮะ เรือยิงกันนั่นแหละนะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาเล่นใน ในเรือ เออเขาเรียกว่าอะไรดี เรือประจันบานนะครับ เออเรือ New Mexico เป็นเรือ tier หกนั่นเอง โอเค อ่า เราจะมาดูกันนะ อ่า เรือ tier หกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ New Mexico ตอนนี้ผมก็ปลดนี่มาละ เป็นเรือลาดตระเวน อ่า แต่เราจะมาเล่นในเรือ New Mexico สักรอบหนึ่งละกัน อ่า โอเค อันนี้โครงเรือเนี่ยผมก็ปลดหมดละ เหลือปลด tier เฉยๆนั่นเองนะครับ ส่วนสเปค อ่า สเปคนี่ผมก็ปรับ ultra หมดเลย ความละเอียดคูณสิบหกไปเลยนะครับ ทุกอย่าง ultra หมด โอเค เริ่มกันเลยครับ นี่จะเล่นการเล่นแบบสุ่มนะ ก็คือเล่นกับคนนั่นแหละ โอ้ดูรายละเอียดนี่มันสุดยอดจริง อ่ามีแสง flare ด้วย โอเคไปกันเลย อ่า ตอนนี้เราก็จะเจอนี่เลย เรือบรรทุกเครื่องบินสองลำนะ มีเรือประจันบานสามลำ แล้วก็มีเรือลาดตระเวนสี่ มีเรือตอร์ปิโดสามนะครับ อ่า ฝั่งเราจะมีนิวเม็กซิโกสองลำ ฝั่งนู้นจะมีฟูโซกับนี่เรือประเทศอะไรเนี่ย น่าจะเป็นเรือเติมนะ เพราะว่า tier tier หกก็เป็นลำของผมก็คือลำนิวเม็กซิโก อันนี้จะเป็นเรือเติมนะครับ เดี๋ยวจะพังเรือเติมโชว์ ใครพังโชว์ก็ไม่รู้นะ อ่ะ ไป เริ่มกันเลย เกมนี้ต้องบอกเลยว่ากราฟิกสวยมากนะ ดู ดูที่พื้นเรือดีๆ โอ้โห มีเม็ดฝนด้วย อ่า ดูการกระเพื่อมของน้ำ เช็ดเข้สวยจริงๆ ดูดิ การกระเพื่อมของน้ำ ไม่มีอะไรสมจริงไปกว่านี้อีกแล้ว ล็อกป้อมปืนไว้ก่อน มันจะได้หันมารอ ผมจะไปทางจุด A นะ โดยจะวิ่งนี่ วิ่งมาทางนี้นี่ อ้อมเขาลูกนี้นะ แล้วก็เปิดศึกกันตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครมาหมายถึงว่าศัตรูมา B ก็สามารถยิงได้อยู่เหมือนกัน แต่ C ผมไม่ไปเนื่องจากว่ามันเป็นช่องแคบเรือประจันบานเลี้ยวไม่สะดวกนั่นเองนะครับ ไปเวลาเล่นเกมนี้ต้องคอยดูแผนที่บ่อยๆนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมาช่วงไหนตอนไหนบ้าง อ่า เนี่ยเราก็ต้องคอยกวาดดูเรื่อยๆ ถ้ามีอะไรแดงๆขึ้นมาในแผนที่ก็จะได้หันไปยิงได้ทันที บางคนก็แบบจะมัวมองแต่แบบในเป้าซูมเงี้ย มันจะไม่ทันกินนะ อ่า เจอแล้วหนึ่งลำ เป็นเรือเคิร์ฟแลนด์ tier หก ใช่ไหม ใช่ เคิร์ฟแลนด์ tier หก เป็นเรือลาดตระเวน ถ้าเครื่องบินใครบินไปใกล้ๆนี่มีจม เอ้ย มีร่วงกันเลยนะ เป็นเรือ เรือลาดตระเวนที่ยิงเครื่องบินได้โอเคเลยอะ ผมใช่มา ตอร์ปิโด โอ้ ตอร์ปิโดมาซีหมดเลยแย่ละ คนที่ไปซีอะ เนี่ย ไอ้นั่นกดเอาเครื่องบินขึ้นละ ว่าตอร์ปิโดมาสองชุดแบบนี้ไม่รอดแน่นอน อันนี้เป็นเรือไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ เรือ เอ้ยไม่ใช่เรือ เครื่องบินต่อไอ้โจมตี เอ้ย ใครยิงวะ มันเตือนขึ้นมาว่ามีคนยิง แต่ยิงจากไหนไม่รู้ ยังไม่เห็นเลย แต่เลี้ยวรอไปก่อน นู่นไง โอ้โห ดีนะเลี้ยว นี่น่าจะเป็นลำนี้นี่ยิงมาเนี่ย ผู้การผมมี skill นะ คอยดูอยู่ มันก็เลย ใครยิงมาก็เลยเห็น ใครตรวจพบเนี่ยก็จะขึ้นเนี่ย เห็นไหม ถูกตรวจพบโดยเครื่องบิน อันนี้ตรวจพบโดยเรือ เรือเรือน่าจะเป็นลำเนี่ยที่อยู่ใน เอ ตอนนี้หายไปแล้ว รอสอย เอ เลย เรือประจันบานอะไรนี่ไงเรือเติม เดี๋ยวได้เจอกัน ประมาณนี้มั้ง น่าจะ WOW ลูกแรก เอ้า มันเบรก อ๋อ ตอร์ปิโดมา มันเลยเบรก อดเลย โอ้โห ประจันบานมาฝั่งนี้หมดเลย คองโกก็มา จะรอดไหม รอชมกันเลย หักหลังรอกันดีกว่า ดูท่าไม่น่าจะรอดละ คูมะ คูมะ เทีย เทียสี่ เฮ้ย รอคูมะดีกว่ามั้ง คูมะเลี้ยวยิงยาก ลำนี้นี่แหละ เด็ดสุดแล้วลำเนี้ย โดนไหม เอาเปลี่ยนลูกหน่อย ชอบ โดนไปสี่นัด หกพันกว่าเอง น้อยจัง เบาเรือหน่อย เร็วไป เดี๋ยวจะสุดแมปซะก่อน คงเล็งประมาณเดิม น่าจะประมาณนี้มั้ง ถ้ามันไม่เลี้ยวนะ นั่นไง ขยับ ขยับ ประมาณนั้นเนี่ย โดนไหมกลางเรือ ตูมเข้าไปสามนัดสามพันกว่า น้อยจัง รอรีโหลด ตอนไปโดแย่แล้วตอนนี้ ภูมะอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวรอนี่ก่อน รอเพื่อนผม จมไปแล้วนะ เพื่อนประจันบาข้างหลังมันไม่ยิงเลยของโก โดนไหม โดนไปสองนัด แต่ก็ลดเยอะอยู่เท่าที่ดู โอ้โหเรือประจันบานสองลำ เครียดเลยอ่ะ อือหือเรือลาดตระเวนโดนจุดตายไปรถหายไปครึ่งเลย โหยิงยากแบบนี้เดี๋ยวรอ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 มันหันมาก่อน ภูมะก็น่ายิงเว้ย ดูเหมือนมันไม่หันละ ยิงไปเลย น่าจะพอดี ใช่พอดีจริงด้วย โอ้โดนแค่สองนัดเองเหลือห้าพันกว่าแล้ว หันกลับดีกว่าไม่น่ารอดละ ล็อกป้อมปืนไว้ก่อน เดี๋ยวเรามายิงคูมะกันดีกว่าโอ้ตอร์ปิโด คูมะคูมะมันย้อนกลับมาคูมะมันย้อนอ้าวเราประจันบานเราพัง ชิบหายแล้วแหละ โอนไปสองพันเอง เดี๋ยวเราป้อมปืนอีกสองป้อมหันมาก่อน ทำไมฝ่ายเราเล่นกากจัง หืม มึงปล่อยตอร์ปิโดส้นตีนอะไรอย่างงี้เนี่ย ไอ้เหี้ย มึงบ้าหรือเปล่าปล่อยใส่ใครวะ ไอ้ห่าจู่ๆให้กูมาหันเรือสู้ โดนไปหมื่นกว่าเลย โดนไปสามนัดเอง เฮ้ยเราอย่าหันข้างเรือสู้ ข้างเรือสู้เสียเปรียบ โอ้โหเรือประจันบานสองลำลุม เอส โอ เอส ด่วนๆ เอฟ แปด เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคูมะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เต็มเต็มดอกอือหือ สูงไปนิด รอรอ reload รอแป๊บหนึ่ง reload ของโกของโกยังไม่บวก โอ้จนได้ไฟไหม้ ไฟไหม้กด อา ซ่อมนะครับ มึงยิงตอนไปโดนเลยวะ ยิงตั้งไกลจะไปโดนไหมเนี่ย โจมเลยทีเดียวครึ่งหลอด มาคองโกแล้วกันโอ้คองโกไกลวะเอานี่กันเลย แหม เซิร์ฟแลนด์ที่เกียรติรัด มาคองโก ตาคองโกละ เรือมันเกือบจอดเลยเว้ย ว้าไม่โดนเผื่อเยอะไป โดนไปแค่สองนัดเองเผื่อเยอะไปหน่อย มันมันแทบจอดเลย ยิงมาเราหักหลบสิครับ อย่าไปสู้กับมัน โอ้โดนท้ายไปหน่อย ยิงไม่น่าเลยคือเดี๋ยว เทียหกไม่ใช่ มาเปลี่ยนเป้าหมายเอาเทียหกด้วยกันดีกว่า ลำนู้นอยู่ไกล โอ้ยิงมาแล้ว จัดให้น้อง อือหือ อ้าวแลกกัน แต่รู้สึกว่าเราจะเสียเปรียบ มันจอด มันจอด เอฟ สาม เลย กด control แล้วก็เอาเป้ามาชี้กด เอฟ สาม นะให้ระดมยิง เรายิงได้มันก็คงเตรียมยิงได้แล้วแหละ มันจอด มันจอด โอ้ ลำนี้ไม่รู้จุดอ่อนอยู่ตรงไหน ยิงไม่เข้า แม่เจ้า ยิงใครวะ ไม่ ยิงลำนี้ ยิงเม็กซิโกลำนี้ โอ้โห โหดมากอะ ปืนแรงมาก บอกแค่นี้แหละ เดินเครื่องแล้ว เดินเครื่องสงสัยเมื่อกี้หลุด เฮ้ย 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 โดนไปหมื่นกว่า แต่ก็ยังไม่เข้าจุดตาย โอ้โห มันยิงมาแล้ว อ้าว ไม่ใช่ ข้างหลังยิง เลี้ยวหนีไปแล้ว โอ้โห ยังไม่โหดเว้ย คองโก คองโกจุดอ่อนมันอยู่หน้าเรือ ยิงโดนหน้าเรือได้ก็คือจบเห่ มันเลี้ยว มันเลี้ยว โอ้โห ดีไม่โดนจุดตาย เมื่อกี้ยิงคองโกไม่ลดตอนนี้ โอ้ยยิงไม่ได้ เพื่อนมันอยู่ข้าง ซ่อมก่อน ซ่อมก่อน ไม่เข้า โอ้โห โดนไหม ไม่โดน มันเลี้ยวเรือหนี แต่มันโดนตอร์ปิโด ดีมาก เรือตอร์เครื่องบินทำได้ดี โดนไหม โอ้ หนี หันหนีไปละ ท้ายลำ อื้อหือ แม่งหลบ skill หลบแม่งดีเว้ย เอ้า แล้วมันหันไปโดนทำไมเนี่ย เอ้า งงเลย อ๋อ อีกชุดหนึ่งเลี้ยวมา อ่ะ ติดตามไปดูหน่อยดีกว่า โดนหน้าลำไหมนะ โดนมาสี่ดอก โอ้ นิดเดียว โอ้โห มันยิงมา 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 หันกลับไม่ทัน เรือญี่ปุ่นเนี่ยมันค่อนข้างจะยิงไกลกว่าเรา โอ้โห เดี๋ยวนะ รอ รอพ้นเนี่ย เรารู้จักกันน้อยไปแล้ว คองโก คองโก รู้จักกันน้อยไปแล้ว กด Y ใช้ skill ยิงไกล ยี่สิบโล จะยิงโดนไหมเนี่ย หน้าเรือพอดี อ๋อ ไม่น่ากลางเรือเลย โอ้โห คอม จุดเรือแสดงต้องยิงเผื่อไกลกว่านี้ อ๋อ มันเลี้ยว มันยิงเราไม่ถึงละ แต่เรายิงมันถึงอยู่ โอ้โห เลยหมดเลย กดไป หุ่นเรือเติม เรือเติม เรือสหรัฐเนี่ยค่อนข้างจะวิ่งช้านิดนึง แต่ว่าการปืนมันยิงค่อนข้างจะโอกว่านะ สำหรับผมผมชอบ โอ้ควันแม่งเยอะ เอาแลกกันมา จม โอ้โห ไม่จมเว้ย อื้อหือ โดนไปสี่นัด สองพันกว่า เราโดนทีเดียวเราก็ตายแล้วนะเนี่ย ไม่ทัน โดนตอร์ปิโดแน่นอนเลยกู แน่นอนเลยบินมาหาเราแล้ว แน่นอน อ่าหมดเวลาก่อน อ่า ได้ความทำลายล้างความเสียหายไปเจ็ดหมื่นเลยนะ โห ได้เงินมาตั้งสี่แสนก่อนเลยเหรอ เงินหักลบกบหนี้แล้วเหลือสามแสนกว่า คะแนนทีมอยู่ไอ้อันดับที่อะไร อันดับที่สี่นะ อ่า นี่ เรือที่ยิงได้นี่ โห ได้ตั้งสองหมื่นสามเลยนะ คูมะก็ได้ไปหมื่นกว่า ภารกิจผมก็เหลืออีกหน่อยเดียวนะ เล่นได้ตาละห้าหมื่นก็แป๊บเดียว โอเคครับ งั้นก็ต้องขอจบการแคส Game World of Warships เพียงเท่านี้ครับ มาเล่นขำๆก่อนนอนนั่นเองนะครับ งั้น ต้องขอตัวไปหลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ